เครื่องตัดหญ้าไร้สาย OCGT 406 กับ 407 ขนาดเท่ากันเลยพี่น้องครับ แต่ว่า 406 มันจะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ 407 จะออกแบบมาเป็นมอเตอร์บรัชเลสแล้วนะครับ เป็นมอเตอร์ไร้แปลงถ่านที่ว่าลุยงานหนักได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ดีไซน์คนละแบบกันนะครับ ตัว 407 ก็จะออกแบบมาแบบนี้นะครับ ที่ว่าด้ามจับถนัดมือเลยนะครับผม แบตเตอรี่ 4 แอมป์คือกันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ใบมีดมาแบบเดียวกันเป๊ะนะครับ แต่ว่าจะดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับนะครับหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้นะครับปรับหมุนซ้ายขวาได้ แต่ว่า 406 จะปรับก้มเงยได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้พร้อมนะครับ เอาไว้ตัดขอบสนามพี่น้องครับ ตัวนี้แรงจริงตรงปก สินค้าส่งตรงจากแบรนด์พี่น้องครับ แนะนำเลยนะครับ ผู้ที่ว่าตามหาเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ มาเอาของOSUKA ไปใช้งานกัน บ่ว่าจะเป็นหญ้าแข็งหญ้าอ่อนแบบนี้พี่น้องครับ ตัดขาดกระจุยเลยครับผม ลุยงานหนักได้จริง มอเตอร์บ่ไหม้ตัวนี้ อันนี้ใช้งานมาตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้องครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับผมนะ ผู้ใดที่ว่าตามหาเครื่องตัดหญ้าใช้แบตเตอรี่นะครับ มาเอาจากแบรนด์OSUKA ไปใช้งานกัน บ่ผิดหวังนะครับ สินค้าตัวนี้ตรงปกส่งตรงจากแบรนด์ มีการรับประกันนานถึง 6 เดือนพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์บรัชเลสไร้แปลงถ่านนะครับ OCGT 407 จิ้มที่กลางครับ